เรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้คนก็บอกว่า
อ่านนักเรียนฟัง
นักเรียนอีบ้า
อ้าวฟัง
คือที่แบบว่าคืนคนก็บอกภาษีภาษีทำไมอีแน็กต้องมารับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อา ๆ แล้วคือจริงๆยังไงอะ
แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอย่างที่แบบว่าที่มันเป็นตามข่าวไม่ใช่อย่างนั้นน่ะแต่มันไม่รู้จะการจะอธิบายมันไม่รู้จะเริ่มเล่ายังไงไง
อา
คุณก็เล่าตามที่คุณรู้มาซะ
อีอีเอออีโหนกอีผี
หมายถึงเอาง่าย
มันเล่าไม่ได้เข้าใจป่ะเพราะฉันไม่รู้
ทำไมถึงเล่าไม่ได้
เอ้า
โอ้
มันเล่าไม่ได้ว่าฉันไม่รู้
เล่าไม่ได้เพราะฉันไม่รู้
ครั้งที่แล้วก็บอกงี้นะโอ้ฉันไม่รู้หรอกเขาเลิกกันตอนไหนแต่มันเป็นห่างกันเป็นเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่านตามข่าว
อ่านตามข่าวก่อนแล้วกันนะ
อ่า
อ่านตามข่าวก่อน
คือไม่จบง่ายๆ
แล้วเดี๋ยวคุณค่อยใส่ใส่ใส่ไข่ของคุณไป
ไม่จริตเนาะสำหรับเรื่องราวของกามินที่ตอนนี้เป็นประเด็นดราม่าเลยเพราะล่าสุดเนี่ยคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์เธอเขาบอกว่าเขาเคยจ้างนะจริงๆใครๆก็เคยจ้างฉันก็เคยจ้าง
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็เคยจ้างคือเคยจ้าง ติ๊กต็อก สาวว่าสูงกว่าดาราเบอร์หนึ่งรวมกันสามคนอีกก็ไม่ถึงขนาดนั้นมาพี่พี่ณวัฒน์ดาราเมืองไทยก็เอาจริงนะดาราเมืองไทยก็ไม่ได้ถูกนะแต่อันเนี้ยคือเดี๋ยวจะอธิบายอ่านให้จบก่อนเลยเดี๋ยวค่อยอธิบาย
สุ
เชิญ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 
เนาะ โดยคุณณวัฒน์เขาพูดเรื่องนี้ว่า กามินไลฟ์ละหนึ่งล้านบาทก็คือไลฟ์คู่
อา คู่กับแน็ก
อ่ะอันนี้ก็อธิบายเหมือนกันว่าก็คือต้องไลฟ์คู่กับน้องแน็กเนี่ยก็คือหนึ่งล้านบาทผมมีหลักฐานการจ่ายเงินผมซื้อไปกี่ไลฟ์คุณคิดดูสิหนึ่งไลฟ์ก็หนึ่งล้านสองไลฟ์ก็สองล้าน
ค่ะ อือฮึ
เขาบอกดูเรื่องกันว่าตอนนั้นที่เขาซื้อไปกี่ครั้งแล้วผมก็ให้กามินเนี่ยมาขึ้นมอบรางวัลที่เวทีมิสแกนแค่มาแป๊บเดียวเดินขึ้นเวทีงานมิสแกนน้องเรียกเท่าไหร่แพงมากนะแพงยิ่งกว่าดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยสามคนรวมกันอีกแต่ถามว่าช่วยไหมก็ช่วยขออย่างเดียวว่าคนเราอ่ะต้องนิสัยดีนิดหน่อยไปฟังเสียงคุณณวัฒน์กันนะฮะ
อ่ะได้
เอาช่างมันเถอะ เออกามินน่ะไลฟ์ละหนึ่งล้านบาทผมมีหลักฐานในการจ่ายเงินผมซื้อไปกี่ไลฟ์อะคุณดูสิหนึ่งไลฟ์หนึ่งล้านสองไลฟ์ก็สองล้านผมซื้อไปกี่ครั้งแล้วผมให้กามินน่ะมาขึ้นมอบรางวัลเวทีมิสแกรนด์จำได้ไหมที่มากับชาลีนั่นผมจ่ายเงินเยอะมากอีกเกือบล้านหนึ่งเลยนะแค่มาแป๊บเดียวเดินขึ้นบนเวทีผมรู้สึกไม่ชอบเขาพูดหรือเปล่าได้ยินแว่วๆชาลีบอกคนไทยหลอกง่ายพูดไหมคำพูดพูดนี้พูดหรือเปล่าถ้าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่จริงเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยถ้ากลับมาตำรวจตมจับมาสอบเรื่องสรรพากรก่อนเลยจะเอายันสติกเกอร์ใช่เพราะสติกเกอร์มันเยอะไงเออพูดหรือไม่พูดผมไม่รู้แต่ว่าผมเห็นแน็กพูดชาลีบอกคนอื่นพูดเอาช่างมันเถอะอะไรก็แล้วแต่ใดๆอ่ะผมว่ามันก็เยอะไปเออถ้าพฤติกรรมเป็นอย่างนั้นนะมันเยอะไปทุกอย่าง
อ่ะโอเคคืออะไรครับเชิญครับผมเป็นคนผู้ฟังเลยเนี่ยผมอ่ะ
คือ คือ หนุ่มหนุ่มรู้แล้วหนุ่มก็
ผมเตรียมมาเลย
หนุ่มไม่ไอ้
เล่า
ผม
นี่เลยเนี่ยเห็นไหม
สิ
จะไปรู้อะไรผมไม่ได้สนิทกับแน็ก
หนุ่มหนุ่มรู้เยอะกว่าฉันอีกฉันยังไม่รู้เลย
ผมไม่ได้สนิทกับแน็ก
เขาไม่รู้อีกแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ไม่รู้จักกามินไม่ได้อะไรเป็นการส่วนตัว
ไม่ต้องบอกเท่าที่ฉันรู้ไหมว่าอย่างนี้
ฉันก็ไม่ได้รู้จักกามินเป็นการส่วนตัว
อ๋อ
แต่คุณเจอเขาบ่อยคุณเขาไปเขาไปเขาไป
ไปไลฟ์
ไปไลฟ์ของคุณ
เราไปออกรายการไหม
แต่แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยมันมีประเด็นที่เขาพูดกันใช่ไหมคนในสังคมก็พูดกันว่ายังไงนะรถเมล์
เท่า
ก็พอดีตอนนี้คนเขาก็จะรู้สึกถึงคำพูดบางคำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพูดออกไปแล้วเหมือนเหมือนแบบ
ที่กามินเขาได้มีการไลฟ์
พูดออกม
เหมือนไล
ใช่ไหม
า
ฟ์แต่เวลาคนเขาจริงๆในวันที่เขาไลฟ์อะมันมีคนแปลให้ค่ะก็มีเหมือนล่ามแปลภาษาไทยให้อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยบางคนเขาฟังภาษาเกาหลีที่พูดแล้วมันเหมือนเป็นการแบบ
อืม
บอกคนไทยหลอกง่า
คนไทยหลอกง่าย
ยพอมันมีคำประโยคแบบนี้มาเนี่ยทัวร์ก็จะไปลงเขาเยอะ
คนไทยก็รับไม่ได้ตรงนี้
อาจจะรับได้ไหมล่ะ
เออถูกไหม
ว่าคนไทยหลอกง่าย
ใช่ไหมล่ะ
อะไรแบบนั้น
ว่าคนไทยหลอกง่าย
ก็เป็นประโยคเนี่ยเหมือนพี่พี่ณวัฒน์
หลอกง่ายในลักษณะเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คือก็เหมือนถึงว่ากรอกจิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาตรงๆตอนคบกันมันก็มีทั้งรักทั้งไม่รักอ่ะ ใช่เล่ายังไงวะ
อืม อืมอืม
นี่ไงเล่าตรงนี้ได้ไหมอย่าให้ขึ้นมดดำพูดปมกามินฟาดรายได้หลายสิบล้าน
ก็รายได้ไปสิบล้าน
หลุดพูดแน็กชาลีหมดตัวจริงไหม
ไม่เมื่อวานคืออีน็อตบอกอุ้ยเขาได้เงินกันไปหลายแสนบอกอีน็อตมึงตื่นบ้างบางทีบางทีมึงต้องมีสติเขาได้ไปเป็นหลายสิบล้าน
เนี่ย ในในระหว่างที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาพูดในอะไรเนี่ย
ฮะ
YouTube เนี่ยหลาย
ในแชทใช่ไหม
ค่ะ
คนเลยเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
คะอืม
ก็มีคนแบบ พูดตำหนิกามินเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีคนมาตำหนิ
แน็ก
สื่อด้วย
อ๋อ
บอกพวกมึงเนี่ยเอาน้องกามินมาแขวนให้ซอมบี้มาล่าแม่มด อันนี้ก็มี
อืม อืม
อ่ะก็
อ่า แล้วก็มีเหมือนกับ มดดำรู้โลกรู้มดดำพูดไปเถอะ
ไม่พูดดีกว่า
ก็มี
พูดแล้วมันเจ็บอย่าพูดเลยบางทีคนเราไม่ต้องไปพูดเยอะก็ได้
เนี่ยแล้วมีคนบอกว่าอย่าโทษสื่อ เขานิสัยไม่ดีเองก็มีก็มีแบบนี้ก็มี
ใช่ ก็คือเอาง่ายๆวันนั้นคือถามว่ามันเป็นเหมือนกันจะอ่ะจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า
แต่คุณผู้ชมบอก น้องไม่ได้พูดนะคะอ่ะมีอีก
อ่ะคุณเล่ามา
มันเป็นการโต้ตอบกัน
อืม
อืม
ไอ้แน็กบ้าก็คือมันไม่หลับไม่นอนมันก็ไลฟ์ถึงสว่าง ไลฟ์ตั้งแต่ประมาณตีสองเวลาไลฟ์อ่ะก็คือตีสองจนถึงสว่างแล้วก็พูดหมดเลยว่าเหตุการณ์เป็นยังไงโดนอะไรมาบ้างเรื่องเงินเป็นยังไงไอ้ที่บอกไลฟ์ละล้านไลฟ์ละล้านอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือแบ่งกันมาล้านหนึ่งก็แบ่งกันสองคนไม่ใช่ไลฟ์คนละล้านนะ
อ่าก็คือคนละเหมือนถ้าสมมติแบ่งครึ่งก็คือคนละห้าแสนห้า
ไลฟ์คู่ล้าน
ไม่คือคือห้าสิบห้าสิบป่ะ
แสนอย่างนี้ถูกไหม
ห้าสิบไม่ไม่ใช่ห้าสิบ
หรือว่ามีใครหกสิบคนในสี่สิบอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่เท่ากัน
เท่ากันห้าสิบ
ห้าสิบ
แต่ขนาด
ห้าสิบนะ
ห้าสิบ
เดียวกันเนี่ยมันจะมีค่าดำเนินการคือหนึ่งค่าภาษีภาษีค่าแบบว่าผู้จัดการ
ผู้จัดการก็คือต้องถูกหักไว้ถูกไหม
ผู้จัดการปูอ่ะปูก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
จนวันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวกันนะปูยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือหักจาก
หักล้านหนึ่งเลย
จากทั้งคู่
หักจากล้านหนึ่งแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะ หนึ่งล้านบาทหักให้ปูไปก่อนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูก
ถูกไหม
อ่า
อ่าก็จะเหลือ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ด
เจ็ด
เปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าบาท
แล้วก็หารคนละครึ่ง
เหลือเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทถึงมาหารครึ่งเหรอ
อ่า มาหารครึ่ง
อ่าแล้วภาษีอ่ะ
ภาษีก็คือเขาต้องหักไว้ก่อนไอ้เรื่องภาษีเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะจ่ายไว้เสร็จหมดแล้วเพราะว่าพี่
หักภาษีนะที่จ่ายไว้เลยถูกไหม
ปูก็คือเป็น คือเวลารับงานมันรับเป็นบริษัทพี่หนุ่มนึกออกป่ะ
อืมอืม
มันน่าจะต้องมีหักไปอยู่แล้วถามว่าจะได้คนละสามแสนห้าสามแสนหกเลยไหม
อืม
คงไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาคงจะต้องหน้าหักภาษีไปก่อนเพราะว่าถือว่าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยถูกต้องไหม
อืม
มันก็น่าจะมีเรื่องภาษีก็คือผู้จัดการเขานั่นแหละจะต้องออกมาตอบให้ได้ก็คือผู้จัดการปูเนี่ยจะต้องออกมาตอบว่าสรุปแล้วภาษีคือยังไงใช่ตีเรื่องภาษี
อ่า
เนี่ย
กันหรือเปล่า
ไอ้นี่มาอีกแล้วคนคนชื่อสันติเนี่ยสันติ
อืม
ไหนไหนสันติ
ที่อยู่ในใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่ามดดำไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดเขาบอก
อ้าวเหรอก็ไม่รู้
มีเขาบอกไม่รู้ต้องพูดเมื่อกี้ก็ด่าสื่อเนี่ยสันติเนี่ย
อ่า
มึงรู้หรือเปล่าล่ะมึงรู้มาบอกกูเลย
เอ้า
อ่ะ
เดี๋ยว
สันติไอ้ห่าเอา
อืม
เอ้า
ว่าไป
เอาไงต่อ
ว่าไป
เอาแล้วไงต่ออ่ะ
คือสรุปตอนเนี้ยคือมันกลายเป็นว่าคนอยากจะรู้เรื่องอ่ะเอาไม่ต้องละคนแบ่งเป็นสองฝั่งละคือกลุ่มที่ทัวร์ลงน้องที่แบบยอดติดตาม follow ที่ลดหวบเนี่ยมีเยอะมากกว่าคนที่ support น้องกา
แต่ก็มีคนมา
น้อง
มินนะ
บอกนะน้องไม่ได้พูดว่าคนไทยหลอกง่ายนะ
ใช่เนี่ยเออ
อืม
อันนี้มี
เนี่ย
มีคนบอก
คนมา
เออ
แบบนี้เหมือนกัน
พูดเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม
อืม
คือตอนนี้ข่าวมันไป
เขาเขาพูดภาษาเกาหลี
มันไปกันใหญ่แล้ว
ไปใหญ่เลย แต่เราก็พยายามที่จะพูดสองมุมนะเราไม่ได้พูดมุมเดียวไม่ได้อยู่ในมุมในมุมหนึ่งนะ
น่าถูก
อืม
ต้องบอกแบบนี้ก่อนก็คือมันจะได้แบบ
คือกลายเป็นคนที่คนพูดถึงกันเยอะแน็กไม่ต้องห่วงหรอกฉันว่าเดี๋ยวคืนนี้คืนสองคืนนี้เดี๋ยวแน็กก็ต้องออกมาพูดอีก
อืม
จริงๆ
ก็พูดทุกคืนแม่ก็มาต่อ
เขาพูดทุกคืนแต่ขณะเดียวกันพูดปุ๊บกามินก็ออกมาโต้
อ่า
นึกออกปะล่ะสักพักหนึ่งกามินมันก็เลยกลายเป็นศึกศึก
แต่
สองฝั่ง
สงครามข้ามไปกับ
แต่วันนี้เขาบอกเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าเอ๊ะหรือประมาณว่าคนคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาทะเลาะกันหรือเขาก็แค่แบบเรื่องนั้นแต่ตอนนี้คือมัน
แต่ทะเลาะกันจริง
unfollow กันชัดเจนแล้วไง
เออมันทะเลาะกันจริง
อ๋อ
อืม
แต่เขาเนี้ยแค่ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแล้วทำไมถึงกามินถึงกลับเมืองนอกคนก็เลยบอกเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่าหรือกามินมาแบบเมืองไทยปุ๊บแล้วหอบเงินกลับไปหมดหรือเปล่า
เออ
อ่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วแน็กแน็กมันก็ได้ไลฟ์บอกไปหมดแล้วว่าเรื่องเงินจริงๆเงินกามินยังอยู่เมืองไทยอีกห้าแสนจริงหรือเปล่าอันนี้คือคนที่ก็ยังพูดกันอีก
า อ้าว นี่เขาถามว่าแล้วที่แน็กโดนปรับค่าผิดสัญญาจริงไหมคะอยากรู้มาก
เพราะว่าหลังจากนี้ต้องมีไลฟ์คู่กันอีกอ่า
เห็นไหมเขาก็ถามกันอีกว่าหลังที่จริงอ่ะมันมีสัญญาไลฟ์คู่กันแล้วไม่ได้มีเงินปรับคือแน็กมันออกมาพูดหมดหมดตัวแล้วแต่ไม่ได้อธิบายว่าหมดตัวเพราะเรื่องอะไร
อ่า
อืม
ถูกต้องป่ะคนก็เลย
ๆอ๋อเพราะมีคำว่าหมดตัว
อ่าแต่แน็กพูดกันว่าหมดตัวแล้ว
คนก็ตีความไปว่า
คนก็เลยไปว่าเฮ้ยมึงจะต้องไปจ่ายภาษีให้กามินหรือเปล่า
หรือว่าเขาหอบเงินกลับไปหมดแล้วอย่างเงี้ยเหรอโอ้
ถูกอะไรอย่างนี้
เนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นที่โอ้โหตอนนี้คือเอาจริงนะตอนนี้ผมเข้าไปใน Facebook นะ มีแต่เรื่องเนี้ย
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย ใน TikTok เข้าไปก็
ถูก
เต็มไปหมดเลย
อืม
เปิดไปตอนแรกก็ล่าสุดมีนี่ละวันนี้สามสามคนที่กำลังโชว์อยู่ใน Facebook นะ
ค่ะ
หนึ่งแน็กชาลี
อืม
ค่ะ
สองกามินและสามไอ้สปีด
อ่า
ไอ้สปีดอีกคนเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
สปีดจะขึ้นเปิดไปอะไรวะสปีดสปีดสปีดเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็จะมีเนี่ยสามคนเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วก็ตอนนี้มีน้องหมูเด้งเพิ่มเข้ามา
อืม
หมูเด้งคืออะไรอ่ะ
ลูกฮิปโป
อ๋อลูกที่ใช่ใช่ใช่เออลูก
อ๋อใช่
คลอดใหม่
ไอ้
ฮิปโปที่มัน
เออ
จิ๋วจิ๋วน้อย
งับงับแต่อันเนี้ยอันนี้ยังน้อยอันนี้ยังไม่น้อยแต่อันเนี้ยตอนนี้กำลังแบบโอ้โห
กำลังมา
กำลังมามากเลยอ่ะ
อ่ะหนุ่ม กรรชัยจะเล่าว่าไง
เรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยกามินไงหนุ่ม
โอ้
ไม่รู้จักเขา
มุม โอ้
หนุ่ม
รอซื้อรอซื้อ
ก็จริงอย่างที่เขาไม่คิดใครพูดนะมดดำไม่รู้ก็ไม่ต้องเล่าหรอกก็ไม่เล่าเลยดีกว่า
<laughs>
เล่าไปเถอะ
ไม่เล่าก็รู้แค่นี้ถูกต้องไหมล่ะ
ไม่
ก็เอาจริงยังติดต่อแน็กไม่ได้เลย
ไม่ วัน คือวันนี้แค่จะบอกว่า อันดับแรกเลยนะ
อืม
คือผมอะไม่ได้ไม่ได้รู้จักกามินเป็นการส่วนตัวแต่กับแน็ก
โอ้หมื่นสามค่ะ
ไม่มีใครรู้จักก็เราก็รู้กันนะ
เนี่ย รู้จัก รู้จักแต่ว่าก็แบบไม่ได้อาจจะไม่ได้สิทธิ์ทำมดดำแต่ถ้าจะเตือนแน็กก็จะบอกว่าแน็กเอ้ยนอนบ้างลูก
อืม
ถูก
นอน
นอนอยาก
ต้อง
บ้าง
ให้น้องนอน
คือ
ลูกพักผ่อน
อะไรก็ตามแต่เนี่ยคือร่างกายมันไม่ใช่เครื่องจักรอะ
อืม
เขานอนไม่หลับ
แน็กก็ต้องนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นโรคนอนไม่หลับ
ไม่ได้มันต้องนอนไม่งั้นมันจะตาย
แล้วก็ปรากฏว่า อืม
อ่าตอนนี้แบ่งกันละ
คือ คือมันไม่มันมันต้องนอน
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอ่าน คอมเมนต์ต่อหรือจะต่อเลย
ไม่ตัวนี้ก็แบ่งละมีทีมอย่างนะทีมหมูเด้งก็สู้ทีมชาลีค่ะทีมกามิน
อืม
ทีมพี่หนุ่มทีมสปีดก็มาละ
มีสปีดมาแล้วเห็นไหมล่ะ
ทีมสปีด
เดี๋ยวเบรกก่อนจะได้ยาวๆนะ
แต่แต่แต่ก็นั่นแหละก็คือมีคนในตอนนี้ก็สงสารกามินส่งมาแล้วสงสารกามิน
อ่าแบบ
เออ
จบเถอะสงสารกามิน
จบเถอะ
จริง
เนี่ย เนอะ
ก็จบเถอะ
บางคนบอกว่าถ้าถ้าไม่ได้คุยกันต่อก็แยกย้ายกันไปอะไรอย่างนี้
ก็ตอนนี้แยกย้ายกันแล้วแต่หมายถึงว่า
หมายถึงว่าจบเถอะอะไรอย่าง
ตัวเขาจบแต่หมายถึงว่าอ่ะคนในคนในออนไลน์ไม่จบไงแต่ตัวไอ้แน็กเองก็ต้องจบอย่างที่พี่หนุ่มบอกวันนี้คือแน็กลูกนอนลูก
ใช่เขาไม่จบ
อืม
ต้องนอน
เออมันต้องนอน
ต้องนอน
เออ ก็เอ่อส่วนในมุมกามินถ้าเขาอยากจะชี้แจงอะไรเขาก็สามารถก็ชี้แจงได้
ถูกเขาก็ทำได้
เออเพราะวันนี้เขาก็แต่ทีเนี้ยถ้าชี้แจงอ่ะกามินก็ต้อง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 สื่อสารให้ดีๆ
อืม
อืม
เพราะว่าบางทีการสื่อสารออกมาเนี่ยบางทีคนไทยฟังปุ๊บเนี่ย
อ่าถูก
คือคนไทยเขาก็จะฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางอันเนี่ยมันคือเขารักคุณอ่ะ คนไทยเขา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 รักคุณแต่พอวันหนึ่งมันมันมีอะไรไปแบบสะกิดเขาอะแล้วพอไปพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่รถเมย์พูดถ้าไปพูดจริงๆอะนะ
อืม
ว่าคนไทยหลอกง่ายอะคนที่รักคุณเขารู้สึกอ้าวทำไมฉันรักคุณแล้วทำไม
อืม
อืม
ฉันถึงถูกพูดแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนแบบนี้คิดแบบนี้
อ่าใช่
ฮะ
มันก็อยู่ที่การสื่อสารด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะไม่รู้จักทั้งสองคนแล้วก็ไม่ได้ตามข่าวนี้ด้วยก็จะมีแค่วันสองวันที่มันแบบ
อืม
เห็นเป็นข่าวขึ้นมาเยอะๆใช่ไหมคะอืมอืม
เออเป็นข่าวขึ้นมา บ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้กำลังติดตามสปีดอยู่
อืม
อ่ะ
เขาบอกสปีดกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
อยากรู้สปีด สปีดเป็นมันมันเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเป็นเขาเรียนอะไรนะ
จะปิด
ก็เป็น
สตรีมเมอร์
เป็นอะไรวะ
ยูทูบเบอร์แหละพี่
มันเป็นสตรีมเมอร์
ใช่ไหม
เขาบอกตอนนี้สปีดกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
เกม
ฮะ
เออแต่สปีดเนี่ยสปีดเนี่ยเขาจะแบบ ตอนนี้เขาจะเขาชอบแมนยู
อืม
ใช่ป่ะ
พี่เลยต้องพูดหน่อยใช่ไหม
ต้องพูดหน่อยสปีดชอบแมนยู
แหมพี่หนุ่มเนี่ย